กินข้าวอยู่เหรอ อยู่บ้านไม่เบื่อหรือไง โทรมาถามหาความแน่ใจเท่านั้น ว่าคนที่รักที่คอยเชื่อใจ กำลังโกหกกัน รู้ไหมมันทำให้ฉันใจหาย กับสิ่งที่ฉันได้ยินกับหูที่เธอบอกให้รู้ มันไม่เหมือนที่ฉันได้ดูได้เห็นกับตา ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกำลังนอกใจมีใครคน ท่าทางเธอรักกันมากท่าทีฉันดูมีความสุขล้น หากว่าฉันจำผิดคน ทำไมต้องร้อนรนทำไมใช่เธอ เพราะมีแต่เธอ เพราะรักจนหมดหัวใจ ให้มองข้างหลังยังจำเธอได้เสมอ คิดถึงฉันไหมจะรีบไปหา เพราะฉันนั้นอยากเจอ แต่ไม่รู้ว่าเธออยากเจอหรือเปล่า กับสิ่งที่ฉันได้ยินกับหูที่เธอบอกให้รู้ มันไม่เหมือนที่ฉันได้ดูได้เห็นกับตา ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกำลังนอกใจมีใครคน ท่าทางเธอรักกันมากท่าทีฉันดูมีความสุขล้น หากว่าฉันจำผิดคน ทำไมต้องร้อนรนทำไมใช่เธอ ฉันตาฝาดไปใช่ไหม ที่เห็นเธอเดินกับใคร ที่เห็นว่าเธอกำลังนอกใจมีใครคน ท่าทางเธอรักกันมากท่าทีฉันดูมีความสุขล้นโอ้หากว่าฉันจำผิดคน ทำไมต้องร้อนรนทำไมใช่เธอ ฉันตาพลาไปใช่ไหม ที่น้ำตาเริ่มจะไหล ที่เห็นว่าเธอทำลายหัวใจของฉันอย่างนี้ เธอคิดว่าไม่ลำบาก บอกรักให้ฉันฟังอีกสักที บอกฉันเลยคนเดียว ว่าคนตรงหน้าฉันนี้ไม่ใช่เธอ โอ้ โอ้ บอกกับฉันเลยคนดี ว่าคนตรงหน้าฉันนี้ไม่ใช่เธอ
ค่ะจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดของเราหมายเลข1ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากท่านคณะกรรมการของเรากันต่อเลยนะคะ ขอครูแต้วก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ทั้งนี้ค่ะลูก ชุดแดงๆ วันนี้วันอาทิตย์สีแดงใส่เหมือนกันนะคะ ค่ะ โอ้ เนาะมันเป็น เพลงหูไม่ตรงกับตานะคะ จริงๆแล้วเพลงนี้มันก็ ค่อนข้างเขาจะการใช้เสียง อารมณ์เพลง ก็หนูอาจจะเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงนะคะลูกนะ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะคะ บุคลิ